สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกๆเข้าสู่รั้วโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ค่ะ โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์นะคะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงเรียนมัธยมหนึ่งเดียวของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ภายใต้การบริหารของท่านกนกพรเดชเดโช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็มีรองนายกนะคะ ก็คือท่านชัยวะชัยรัตน์รัตนมาศ ท่านผอ.กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านสำเริงจันชุม ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ รักษาราชการแทน ผอ.กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และก็มีท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็คือท่านดุษฎีจันพุ่ม โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ มีข้าราชการครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น สามสิบแปด คน มีผอ.โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ และก็มีท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษาก็คือท่าน รองคณิตสอนสังศรีอิน มีครูชาวต่างชาติหนึ่งคน ครูภาษาจีนหนึ่งคน คุณครูที่นี่สอนตรงเอกทั้งสิ้น มีนักเรียนจำนวน สามร้อยห้าสิบหก คน ซึ่งแยกเป็นม หนึ่ง ถึงม หก แล้วก็เน้น มีห้องเรียนพิเศษในระดับชั้นม หนึ่ง แล้วก็มี ห้องเรียน เน้น ภาษาคณิต เน้นวิทย์คณิต แล้วก็เน้นอุตสาหกรรมการเกษตร และก็คอมพิวเตอร์ ค่ะ การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็เช่นกัน ซึ่งเราจัดห้องเรียนพิเศษเราคิดว่าห้องเรียนนี้มีคุณภาพ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จัดห้องเรียนพิเศษอีกเช่นเดิม ม หนึ่ง ก็เน้นคณิตและก็เน้นภาษาอังกฤษ ม สี่ ก็จะเน้นอีกสี่สายการเรียน ซึ่งสี่สายการเรียนนี้นักเรียนนี่น้อย แต่เราก็เปิดให้เด็กนักเรียน สายวิทย์คณิตนี่มีประมาณ ยี่สิบ คน ในภาษาคณิตศาสตร์ก็ประมาณ ยี่สิบ คน แล้วก็อุตสาหกรรมการเกษตรประมาณ สิบห้า คน อุตสาห ทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ประมาณ สิบห้า คนนะคะ สี่สายการเรียน ซึ่งเด็กนักเรียนจบไปก็จะมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และก็สามารถสอบเข้าเรียนต่อได้ตรงสาขาที่ตัวเองเรียน ทางด้านพันธกิจของโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์นะคะ หลักคุณธรรมนำความรู้โรงเรียนได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นโรงเรียนดีเด่น ทางด้านคุณธรรมจริยธรรม พันธกิจที่สอง เน้นทางด้านมาตรฐานสากล เรามีคุณครูชาวต่างชาติ ซึ่งมาทำหน้าที่จัดการเรียนการสอนทางด้านภาษาอังกฤษ ซึ่งเด็กนักเรียนทุกคนเรียนฟรี ตรงนี้ท่านนายกกนกพรเดชเดโชเป็นผู้จ่ายเงินให้กับโรงเรียนนะคะ และก็ภาษาจีนด้วย ซึ่งทั้งสอง รายการนี้ทั้งครูชาวต่างชาติ และก็ครูภาษาจีนฟรีทั้งสิ้นนะคะ ไม่เหมือนกับโรงเรียนอื่น ซึ่งเขาก็เก็บนะคะ ภารกิจที่สามมีการพัฒนาครูมีความเชี่ยวชาญ ตรงนี้นะคะข้าราชการครูและบุคลากรของโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ เราใช้ครูสอนนักเรียนตรงสาขาวิชาและก็ตรงตรงเอก อาทิเช่น คนที่จบชีวะก็สอนชีวะ คนที่จบคณิตศาสตร์ก็สอนคณิตศาสตร์ คนที่จบเคมีก็สอนเคมีนะคะ ตรงนี้คุณครูทุกคนจบตรงสาขาและก็สอนตรงสาขาทั้งสิ้น ภารกิจที่สี่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เอ่ออาทิเช่น การส่งเสริมทางด้านวิชาการ เราส่งเสริมให้นักเรียนได้แข่งขันทั้งในโรงเรียน ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ซึ่ง โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์เราได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ เช่น ภาษาไทย การกล่าวสุนทรพจน์ เราชนะเลิศระดับประเทศมา กิจกรรมการแข่งขันสารานุกรม เราก็ได้รับรับรางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศ กิจกรรมที่สามการตอบปัญหาคุณธรรมจริยธรรม เราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศมาเช่นกันนะคะ กิจกรรมต่อไปกิจกรรมการส่งเสริมนักเรียนทางด้านกีฬานะคะ เรามีนักเรียนที่ได้รับรางวัลได้เป็นตัวแทนระดับประเทศ การแข่งขันเปตองนะคะ ชิงแชมป์ระดับประเทศไทยทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ ซึ่งตอนนี้เด็กนักเรียนก็กำลังเรียนอยู่ในระดับชั้นมสองและก็ม ห้านะคะ ต่อไปเกี่ยวกับกิจกรรมค่ายศิลปะอาสาเราก็ส่งเสริมให้นักเรียนได้จัดกิจกรรมค่ายศิลปะอาสานะคะเป็นจำนวนเวลาสองวัน และก็จะมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลทางด้านชมรม To be Number One ซึ่งโรงเรียนของเราเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่งเด็กนักเรียนไปแข่งขัน To be Idol นะคะได้ เป็นตัวแทนของจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับภาคที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันที่ สิบถึงสิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเราก็ทำกิจกรรมการทัศนศึกษาซึ่งจัดทุกปี เข้าค่ายวิชาการค่ายคุณธรรมนะคะส่งเสริมทั้งสิ้น ภารกิจที่ห้าก็คือการส่งเสริมด้านอาคารสถานที่นะคะ อาคารสถานที่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ท่านกนกพรเดชเดโช ให้งบประมาณมาก็คือสร้างอาคารเรียนนะคะ อาคารศรีธรรมโศกราชสอง ซึ่งในขณะนี้อาคารเรียนของเราเนี่ยมีสี่หลังอาคารใหม่ล่าสุดก็คืออาคารศรีธรรมโศกราชหนึ่ง และก็อาคารศรีธรรมโศกราชสอง ซึ่งอาคารเหล่านี้จะมีทั้งหมด สิบสอง ห้องเรียน สิ่งที่ ใหม่ล่าสุดก็คือสนามกรีฑาและก็สนามฟุตบอล ซึ่งตรงนี้นะคะในจังหวัดนครศรีธรรมราชเราถือว่าเราก็เป็นหนึ่งที่ท่านนายกกนกพร ท่านเล็งเห็นถึงความสามารถของนักเรียน และก็จะส่งเสริมให้โรงเรียนไม้เรียมประชาสรรค์เป็นหนึ่งทางด้าน กรี กีฬาด้วยนะคะ ทางด้านอาคารสถานที่ภูมิทัศน์หรือบรรยากาศการเรียน โรงเรียนเรามีห้องเรียนปฏิบัติการทางภาษาจำนวนสองห้อง ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนเคมี ห้องเรียนชีวะ ห้องเรียนฟิสิกส์ ซึ่งห้องเรียนเหล่านี้จะมี การใช้ เอ่อ ดี แอล ที วี จำนวนทั้งหมดนี้ห้าห้องด้วยกัน มีโปรเจคเตอร์ทั้งหมดนี้ยี่สิบห้อง และก็มีห้องปฏิบัติการ อาทิเช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทย์ ห้องศาสตร์พระราชา นะคะ และก็จะมี ห้องเรียนเสริมเติมเต็มเพียงพอกับเด็กนักเรียน ที่จะเกิดขึ้นในปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การส่งเสริมความร่วมมือกับทุกภาคส่วน โรงเรียนของเราได้รับความร่วมมือจากเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายทางด้านอำเภอ เครือเครือข่ายทางด้านมหาวิทยาลัยต่างๆ ในการเสริมเติมเต็มนักเรียนชั้นม.ปลาย หรือนักเรียนม.ต้น ตรงนี้นี่ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกกนกพรเดชเดโช ทีมบริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มาเสริมเติมเต็มที่จะมีความคิดว่าโรงเรียนไม้เรียมประชาสรรค์มีอาคารใหม่เกิดขึ้น ก็จะต้องมีห้องเรียนอัจฉริยะอย่างน้อยสองห้องในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็ หกสิบเจ็ด ซึ่งมอบให้ผอ.นี่ดำเนินการอยู่นะคะ ก็ผอ.คิดว่าจะพยายามที่จะ ทำให้บรรยากาศของโรงเรียนไม้เรียมประชาสรรค์นี่ มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นะคะ เอ่อเรื่องทุนการศึกษาตรงนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะคะ ที่ท่านในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านเล็งเห็นแล้วว่า ท่านพยายามที่จะหาเงินทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในสังกัดของท่าน โรงเรียนไม้เรียมประชาสรรค์ได้รับทุนจากท่านนายกกนกพรเดชเดโชที่ท่านประสานมานะคะจำนวน ห้าสิบเอ็ด ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า และในโรงเรียนสังกัดทั่วไปของท่านมีทั้งหมดห้าโรงท่านหามาได้ทั้งหมดใน สองแสน บาท และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เช่นกัน ท่านก็คิดว่าท่านจะหามาให้เด็กนักเรียนเพิ่มอีกนะคะ นอกเหนือจากทุนที่ท่านนายกหามาให้ก็จะมีทุนปัจจัยนักเรียนยากจน ซึ่งทุนนี้เป็นทุนของรัฐบาล แต่โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์นี่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้ทั้งหมดนี่ ห้าสิบเก้า ทุน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จะพยายามจัดสรรให้เด็กนักเรียนให้ได้ครบภายใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กนักเรียนม.ต้น ทุนของม.ปลายก็จะมีทุนกยศ
ราวีที่เรียบเรียง
นะคะแล้วยังมีทุนที่โรงเรียนนี่พยายาม
ภาษาไทย
สื่อสารพยายามประสานให้ก็คือทุนจากชุมชน
เป็นเครื่องมือใช้สื่อสาร ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีความไพเราะ
อาทิเช่นทุนจากโรงรม จากสวนยาง
เป็นภาษาประจำชาติ
ทุนจากเหมืองแร่ทุนจากคณะคุณครูนะคะ
โดยการพัฒนาภาษาไทยนั้น ครอบถึงการทำหลังคาได้
แล้วก็สิ่งที่นักเรียนฝากมานะคะและก็นักเรียนเป็นห่วงมากที่สุดจากโรงเรียนรอบข้างก็คือการใช้โทรศัพท์
ภาษาไทย ถือเป็นภาษาที่ แต่ความ
การใช้โทรศัพท์นี้ผอ.อนุญาตให้นักเรียนนำมาได้ในกรณีที่คุณครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้โทรศัพท์ในการที่จะ ส่งเสริมด้านพัฒนาคุณภาพ อาทิเช่นกิจกรรมต่างๆ อนุญาตให้นักเรียนนำมาแต่อยู่ในกรอบของวินัยและก็ระเบียบของโรงเรียน เรื่องทรงผมก็เช่นกันนะคะ ก็อนุญาตนักเรียนพอสมควร คิดว่าก็เป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ
สวัสดีครับ กระผมนายคณิศรสังสีอิน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นมัธยมหนึ่งเดียวของจังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การบริหารงานของท่านนายกกนกพรเดชเดโช หรือนายกต้อยของเรา ภายในการดูแลของท่านในระยะเวลาสองปีท่านมีความจริงจัง จริงใจ และก็รักเอ็นดูต่อการศึกษาท่านทุ่มเต็มที่ทั้งบุคลากรนะครับ ด้านงบประมาณ ด้านภูมิทัศน์ต่างๆ โดยสร้างสนามฟุตบอลนะครับ สนามกรีฑาเกือบ ยี่สิบ ล้าน ตอนนี้เกือบเสร็จแล้ว แล้วก็ตึกสี่ชั้น พร้อมรองรับนักเรียนที่จะเข้ามาเรียน แล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็พร้อมรองรับนักเรียนนะครับ ที่จะมาเข้าเรียนโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ก็ ต้อนรับเต็มที่นะครับ ก็ขอต้อนรับตรงนี้นะครับ
ขอฝากถึงลูกๆโรงเรียนทั่วไปนะคะ ทั้งป หก และก็ม หนึ่ง ที่จะเข้ามาม หนึ่ง และก็ม สาม ที่จะเข้ามาม สี่ พอรับสมัครนะคะ ในรอบแรกวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็สอบวันที่ ยี่สิบแปด การสอบตรงนี้ผอรับหมดทุกคน ลูกไม่ต้องกลัวนะคะ รับหมดทุกคนเลย และก็มอบตัวในวันที่หนึ่งเมษายน ม สี่ นี่มอบตัวในวันที่สองเมษายนนะคะ มีการสอบเข้าแต่ก็รับหมดทุกคนนะคะอันนี้ฝากเอาไว้ คิดว่าคุณครู ที่จะไปแนะแนวโรงเรียนต่างๆ จะให้รายละเอียดเสริมเติมเต็มอีกนะคะ และหากลูกต้องการที่จะมีอะไรเพิ่มเติม สามารถที่จะมาคุยกับผอ.ได้ตลอดเวลานะคะ ก็ยินดีต้อนรับลูกๆป หก ที่จะเข้าม หนึ่ง และก็ลูกๆม สาม ที่จะเข้าต่อม สี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผอ.ภาวินีอำนวยนะคะ ยินดีต้อนรับลูกๆค่ะ